Nikon ZR กล้องถ่ายภาพยนตร์ตัวแรกจาก Nikon ออกมาในความร่วมมือกับ RED ผู้ผลิตกล้องถ่ายภาพยนตร์ระดับโลก ใครที่กำลังมองหากล้องวิดีโอไฟล์ดีๆ ใช้งานได้ตั้งแต่มือใหม่หัดถ่ายวิดีโอไปจนถึงมืออาชีพตัวกล้อง Nikon ZR ตัวนี้พี่ใหญ่ว่าตอบโจทย์สุดๆ ครับ สวัสดีครับ พี่ใหญ่ SnapTech นะครับ และกล้องในมือของพี่ใหญ่ก็คือตัว Nikon ZR กล้องถ่ายภาพยนตร์ตัวแรกจาก Nikon ครับ ซึ่งตัวนี้ออกมาในความร่วมมือกับ RED ผู้ผลิตกล้องถ่ายภาพยนตร์ระดับโลก กล้องที่ใช้ถ่ายหนังอย่าง Matrix หรือ Squid Game ซึ่งพี่ใหญ่เชื่อว่าอีกหลาย ๆ เรื่องที่ถ่ายด้วยกล้อง RED เนี่ยเราเคยดูหนังพวกนี้ผ่านตากันมาแล้วครับ ตัวกล้องเองเนี่ยต้องบอกว่าออกแบบมาในสไตล์ที่ดูดีเลยนะครับ คือทรงของเขาเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยม แต่ว่าการจับถือหรือว่าวัสดุเองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเขาทำออกมาได้ดี แล้วก็ต้องบอกว่าความตื่นเต้นอันหนึ่งของกล้องตัวนี้ตอนที่ได้จับเขาครั้งแรกก็คือเขามีโลโก้ RED มาด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ยืนยันครับว่ากล้องตัวนี้ได้เทคโนโลยีจาก RED มาเต็มๆ ที่สำคัญก็คือกล้องตัวนี้เองเนี่ยนะครับ ราคาค่าตัวไม่ถึงแสน อันเนี้ยว้าวสุดๆเลย เพราะว่าคุณได้กล้อง Cinema คุณได้เทคโนโลยีของ RED ในราคาที่ไม่ถึงแสนบาทนะครับ มาดูที่ตัวกล้องกันก่อนเลยครับ ตัวกล้องของเขาเองเนี่ยอย่างที่บอกว่าวัสดุทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ แน่นหนาแข็งแรงตามสไตล์ของ Nikon ตัว body เนี่ยก็จะเป็นทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งตัวนี้ถือว่าค่อนข้างบางนะครับ ตัว body ของเขาเองเนี่ยยิ่งถ้าเอาไปเทียบกับตัวกล้อง Cinema ตัวอื่นนี่ตัวนี้ถือว่าดีไซน์ออกมาได้บางมาก แต่ว่าบางคนก็อาจจะติว่าตัว grip อาจจะบางไปหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้พี่ใหญ่ก็เห็นด้วยเหมือนกัน แต่เชื่อเถอะครับว่าเวลาที่เราใช้กล้อง Cinema แบบนี้เองเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะไม่ได้ถือแค่ตัวกล้องเปล่าๆนะครับ เราจะใส่เป็นตัว rig ซึ่งเวลาที่เราใส่ rig เนี่ยก็จะทำให้การจับถือกล้องเนี่ยถนัดมากขึ้น รวมถึงติดอุปกรณ์ต่างๆ ได้มากขึ้นด้วย น้ำหนักของตัวกล้องครับจะอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ กรัม รวมแบตเตอรี่รวมตัว memory card แล้ว ซึ่งพี่ใหญ่ถือว่ากำลังดีนะ ไม่เบาเกินไปไม่หนักเกินไป เวลาที่เราใช้งานอย่างตอนนี้เอามาติดกับตัวเลนส์ Nikon Z ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ ก็คือเป็นเลนส์ชุด kit ของเขา น้ำหนักของตัวเลนส์อย่างเดียวจะอยู่ที่ ห้าร้อย กรัมนะครับ ซึ่งรวมๆแล้วเนี่ยก็จะประมาณโลนิดๆ สามารถที่จะเอาไปถือถ่ายได้ทั้งวันแบบสบายๆ เซนเซอร์ที่เขาใส่มาให้ครับ ก็จะเป็นเซนเซอร์ ซีมอส แบบ Full Frame ความละเอียดของตัวเซนเซอร์เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่ ยี่สิบสี่จุดห้า ล้านพิกเซลครับ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายวิดีโอเป็น หก เค อาร์ ทรี ดี เอ็น อี หรือว่า N RAW ก็คือพูดง่ายว่าเป็น RAW ไฟล์ของ RED กับ RAW ไฟล์ของ Nikon ได้ ตัววิดีโอของเขาเนี่ยเป็น สิบสอง บิต หกสิบ เฟรม per sec นะครับ แล้วก็สามารถใช้เลนส์ตัว C mount นะฮะได้ครบทั้งลายของ Nikon เลย หรือถ้าบอกว่าใครจะใช้เลนส์ถ่ายหนัง อย่างพวกเลนส์ พี แอล mount เนี่ยเขาก็มีอะแดปเตอร์ซึ่งตัวเนี้ยเป็นหลากหลายค่ายเลยครับ เราสามารถที่จะซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้มาใช้งานร่วมกับเลนส์ พี แอล mount ได้ ตัวกล้องเองเนี่ยด้านบนก็จะมีปุ่มปิดเปิดอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วก็มีตัว Hot Shoe ซึ่ง Hot Shoe ตัวนี้ก็เอาไว้เกาะอุปกรณ์อื่นๆ เพิ่มได้อย่างพวกจอมอนิเตอร์หรือว่าตัวไมโครโฟน ถัดมาเองก็จะเป็นสวิตช์ครับ เลือกระหว่าง photo กับวิดีโอ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยพี่ใหญ่ว่าเขาออกแบบให้มันใช้งานง่าย เราจะสวิตช์ไปสวิตช์มาเนี่ยสามารถทำได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีปุ่มชัตเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นปุ่ม Record เลยแหละตัวนี้นะฮะก็เป็นวงกลมสีแดง ที่ตัวปุ่มชัตเตอร์เนี่ยก็จะมีก้านเอาไว้ปรับซูมด้วย แต่ว่าซูมตัวนี้จะเป็นการ crop zoom นะครับ คือจะไม่ใช่เป็นการหมุนซูมที่ตัวเลนส์จริง ๆ แล้วก็เขามีปุ่ม หนึ่ง สอง สาม ซึ่งตัวนี้เราสามารถ custom เองได้ว่าอยากจะให้เขาใช้งานเป็นปุ่มอะไร ตัว Dial ครับเขามีมาให้ สอง อันก็คือ Dial ด้านหน้ากับ Dial ด้านหลังนะครับ แล้วก็ที่ด้านหลังของตัวกล้องเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ สาม ปุ่ม ก็คือมีตัวจอยเอาไว้ดันกดขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็กด Enter แต่พี่ใหญ่ว่าตัวนี้เองเนี่ยเล็กไปหน่อยนะครับ ก็อาจจะกดลำบากนิดหนึ่ง ซึ่งปกติเวลาที่พี่ใหญ่ใช้แตะหน้าจอง่ายกว่า ถัดจากตัวปุ่มจอยเองเนี่ยก็จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเวลาที่เรากดครั้งแรกมันจะเป็นการเรียกเหมือนกับ Quick Menu ขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราจะเข้าเมนูจริงๆเนี่ยเราจะต้องกดปุ่มเมนูบนหน้าจออีกทีหนึ่งนะครับเพื่อที่จะเป็นการเข้าไปในเมนูหลัก แล้วก็ปุ่มสุดท้ายครับก็จะเป็นปุ่ม Play ก็เอาไว้ดูภาพที่ถ่ายไปแล้วครับ ในส่วนของพอร์ตต่างๆนะครับเขาจะย้ายมาอยู่ทางด้านซ้ายทั้งหมด ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยเขาก็จะมีช่องต่อไมโครโฟนครับ มีช่องหูฟัง ซึ่งทั้งสองอันก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า มิล แล้วก็มีตัวพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ตัวนี้จะเป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าแอบเสียดายนิดหนึ่ง เพราะว่าจริงๆเองเนี่ยถ้าเป็นกล้อง Cinema เนี่ยน่าจะใช้เป็นตัว เอช ดี เอ็ม ไอ หัวใหญ่ แต่ก็โอเคแหละ พอเข้าใจได้เพราะว่าตัวกล้องของเขาขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ ก็เลยใช้เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ ส่วนต่อมาเองก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี-C ครับ เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่หรือว่าโอนถ่ายข้อมูล ที่ด้านล่างของตัวกล้องเองเนี่ยจะเป็นช่องใส่แบตเตอรี่ครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ที่เขาใช้งานเนี่ยก็จะเป็น อี เอ็น อี แอล สิบห้า ซี ซึ่งตามสเปคบอกว่าแบตเตอรี่หนึ่งก้อนครับ สามารถใช้งานได้นานถึง เก้าสิบ นาที ที่พี่ใหญ่เอาไปลองใช้งานจริงๆ ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนก็ถ่ายได้ประมาณ หนึ่ง วัน แต่ถ้าบอกว่าเราห่วงว่าแบตเตอรี่ไม่พอเราสามารถที่จะต่อเป็น power bank เสียบ ยู เอส บี-C เข้าไปได้ ใช้เป็นตัว พี ดี นะฮะ ก็สามารถจะจ่ายไฟให้กล้องได้เหมือนกัน ตรงช่องใส่แบตเตอรี่เองเนี่ยก็จะเป็นช่องใส่การ์ดด้วย ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบ dual slot นะครับ คือใส่ได้ สอง การ์ด การ์ดตัวหนึ่งเองก็จะเป็นตัว ซี เอฟ Express Type B ส่วนอีกอันก็จะเป็น Micro เอส ดี แต่ว่าพี่ใหญ่แนะนำครับว่าเราใช้กล้องขนาดนี้แล้ว ซื้อตัว ซี เอฟ Express ไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเป็น Micro เอส ดี เนี่ยกล้าบอกว่าทำงานไม่ทันแน่ ๆสำหรับไฟล์วิดีโอใหญ่ ๆ อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือเจ้าตัวหน้าจอของกล้องตัวนี้ครับ คือตัวนี้เองเนี่ยเขามากับหน้าจอขนาด สี่ นิ้ว เรียกว่าใหญ่เต็มตาเลย ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง ล้านจุดครับ เทียบง่ายๆครับ คือตัวมอนิเตอร์ external monitor ที่เราใช้งานทั่วๆไปเองเนี่ย ส่วนใหญ่ที่นิยมใช้ก็คือขนาดหน้าจอ ห้า นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ของกล้องให้มาเป็น สี่ นิ้วแล้ว แทบจะไม่ต่างครับ เราสามารถใช้ตัวหน้าจอตัวนี้แทนจอนอกเลยก็ได้ แถมความสว่างของหน้าจอเนี่ยเขาอยู่ที่ หนึ่งพัน nit ก็สู้แสงแดดได้สบายๆครับ เวลาที่เราเอาไปใช้งานข้างนอก outdoor แบบนี้เนี่ย ตัวหน้าจอตัวนี้ก็ยังตอบสนองงานได้ ตัวหน้าจอเองเนี่ยนอกจากที่จะสว่างแล้วแล้วก็ใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ตัวหน้าจอตัวนี้ยังรองรับ ดี ซี ไอ พี สาม ครับ ซึ่งก็เป็นมาตรฐานสีที่ใช้งานในระบบของภาพยนตร์ เรียกว่าแค่หน้าจออย่างเดียวเนี่ยก็กินขาดกล้อง Cinema ตัวอื่นในท้องตลาดแล้วครับ ในเรื่องของไฟล์วิดีโอนะครับ ตัวกล้อง Nikon ZR เนี่ยเขาก็ได้เทคโนโลยีจาก RED มาเต็มๆครับ ไม่ว่าจะเป็น codec อย่าง อาร์ ทรี ดี เอ็น อี ซึ่งก็คือ RAW ไฟล์ของกล้อง RED หรือว่าจะเป็น Log ทรี จี เท็น รูปแบบการเก็บแสงและสีหรือว่า Gamma Curve ที่ใช้ในตัวกล้อง RED Digital Cinema พร้อมกับตัว RED Wide Gamut นะครับ รูปแบบการเก็บสีที่กว้างที่สุดของ RED คือเรียกง่ายๆว่าเจ้ากล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาได้ไฟล์ได้เทคโนโลยีจาก RED มาเต็มๆ ทำให้เจ้าตัว Nikon ZR ตัวเนี้ยสามารถที่จะเอาไปใช้งานในระดับของมืออาชีพได้สบายๆ แล้วก็ย้ำอีกครั้งครับว่าทุกอย่างที่ใส่มาให้เนี่ยนะฮะอยู่ในกล้องที่ราคาค่าตัวไม่ถึงแสนบาท มาคุยในเรื่องของสเปคอื่นๆกันบ้างครับ เจ้าตัว Nikon ZR ตัวนี้เองเนี่ยระบบชัตเตอร์ของเขาจะเป็นแบบ Electronic Shutter นะครับ คือเขาจะไม่มี Mechanical Shutter ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ถ้าใครจะเอาไปถ่ายภาพนิ่งอาจจะเจอปัญหาเรื่องของ rolling shutter บ้าง แต่นั่นคือคุณจะต้องเอาไปถ่ายวัตถุที่เคลื่อนไหวเร็วๆจริงๆ ตัวความเร็วชัตเตอร์ของเขาเองเนี่ยในระบบของ Electronic Shutter จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนหนึ่งหมื่นหกพัน วินาที ซึ่งเร็วมากๆแล้วครับ แล้วก็เราสามารถเลือกได้ด้วยว่าเวลาที่เราใช้งานในส่วนของวิดีโอเนี่ยจะให้เขาโชว์เป็นความเร็วชัตเตอร์ปกติ หรือว่าจะให้โชว์เป็นแบบ shutter angle ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยถ้าใครที่ทำงานสาย Cinema ก็อาจจะคุ้นเคยกับ shutter angle มากกว่า ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ครับ ตัวกล้องเองเนี่ยเขามีระบบกันสั่น ห้า แกน ซึ่งเท่าที่พี่ใหญ่เอามาลองใช้งานนะครับ ลองถือเดินถ่ายแบบ handheld เนี่ยก็เรียกว่านิ่งใช้ได้ครับ แต่ถ้าบอกว่าอยากให้นิ่งกว่านี้ครับ ตัวกล้องของเขาด้วยน้ำหนักแบบนี้ก็สามารถเอาขึ้น gimbal ได้แบบสบายๆ ในส่วนของค่า ไอ เอส โอ ครับ ตัวกล้องตัวนี้เองเนี่ยเขาเป็น dual base ไอ เอส โอ นะฮะ ก็คือเขาจะมี base อยู่ที่ แปดร้อย กับ หกพันสี่ร้อย เพราะฉะนั้นในเรื่องของการถ่ายแสงน้อยตรงนี้ก็ไม่ต้องห่วงครับ ในเรื่องของ noise ก็ยังออกมาค่อนข้างดีเลย อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือว่าตัวกล้องตัวนี้เขามีโปรไฟล์สีมาให้เลือกเยอะมากครับ คือนอกจากที่เราจะทำ color grading ได้แล้ว ตัวนี้เขายังมีพวก Cinema ของ RED นะฮะ ซึ่งตัวนี้เราสามารถเลือกใช้แล้วก็โหลดเพิ่มเข้ามาอยู่ในตัวกล้องได้ ใครที่บอกว่าอยากได้วิดีโอ Cinema Look สวยๆ แต่ไม่อยากเอาไปทำ color grading ให้มันซับซ้อนเนี่ย เราเลือกตรงนี้ขึ้นมาใช้ได้เลย ในเรื่องของสีผิวครับ ตัวกล้องเองเนี่ยก็ทำ skin tone มีโหมดปรับสีเนียนมาให้เลือก เราปรับเลือกใช้ได้ สาม ระดับด้วย แล้วก็มีโหมดอีกอันที่พี่ใหญ่ว่าช่วยมากๆสำหรับคนที่ทำรีวิวสินค้าก็คือตัวโหมดที่เรียกว่า Product Review เวลาที่เรายกของขึ้นมาครับ ตัวกล้องก็จะโฟกัสที่สินค้าหรือว่าของที่เรายกขึ้นมาได้ทันที ตรงนี้เนี่ยใครที่ทำงานพวกสายไลฟ์หรือว่าสายรีวิวสินค้าน่าจะชอบเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งคนที่ทำงานวิดีโอมือใหม่ แล้วก็คนที่ใช้งานวิดีโอในระดับมืออาชีพ หรือว่าระดับงานภาพยนตร์ คุณใช้งานกล้องตัวนี้ได้ครับ ในส่วนของเรื่องเสียงบ้าง ตัวกล้องเองเนี่ยเขาให้มาสุดๆเหมือนกันนะครับ คือเรื่องภาพดีแล้วเรื่องเสียงแน่นอนก็ต้องดีด้วย ตัวกล้องตัวนี้สามารถบันทึกเสียงเป็นแบบ สามสิบสอง บิต float ได้ครับ ซึ่งพี่ใหญ่กล้าบอกว่ามีกล้องไม่กี่ตัวในท้องตลาดที่สามารถบันทึกเสียง สามสิบสอง บิต float ในตัวกล้องได้นะครับ ซึ่งข้อดีของ สามสิบสอง บิต float ครับ ก็คือช่วงการเก็บเสียงจากค่อยสุดไปดังสุดเนี่ยของเขากว้างมากๆ เราก็เลยไม่ต้องกลัวครับว่าเวลาที่เราบันทึกเสียงแล้วเสียงจะ peak หรือว่าดังจนเสียงแตก นอกจากนั้นครับตัวไมโครโฟนที่ใส่มาให้ในกล้องตัวนี้ครับไมโครโฟน built-in เนี่ยยังเป็นระบบ โอ โซ Audio ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีของ Nokia ทำให้เราสามารถที่จะเลือกทิศทางการรับเสียงได้ครับ ว่าจะรับเสียงเป็นด้านหน้า หรือว่าการรับเสียงเป็นด้านหลัง หรือการรับเสียงรอบตัว หรือว่าจะเป็นการบันทึกเสียงแบบสเตอริโอซ้ายขวานะครับ แต่นิดนึงนะครับก็คือการบันทึกเสียงแบบ โอ โซ Audio เนี่ยจะใช้งานได้เฉพาะตอนที่เราบันทึกไฟล์วิดีโอเป็นแบบ เอส สอง หก สี่ กับ เอส สอง หก ห้า เท่านั้น ถ้าเราบันทึกเป็น ProRes อันเนี้ยจะใช้ โอ โซ Audio ไม่ได้ครับ
เอามาลอง vlog ให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราใช้เจ้าตัว Nikon ZR เนี่ยในการ vlog แล้วภาพที่ได้ออกมาเป็นยังไง ก็เลนส์ที่ใช้อยู่เป็นเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะครับ ตอนนี้ก็บิดไปที่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ชูสุดแขนอยู่เหมือนกันนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เก็บอ่ะอันนี้ย่อลงมาเห็นไหมก็จะได้หน้าประมาณนี้นะครับ แต่ว่าอ่ะอันนี้คือชูสุดแขนของพี่ใหญ่นะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยอันหนึ่งที่ชอบก็คือว่าปุ่มด้านหน้าของเขาเนี่ยมันจะมีปุ่ม Record อยู่ด้วยข้างๆปุ่มกดตัวเลนส์ซึ่งข้อดีก็คือเวลาที่เราถ่ายเซลฟี่แบบนี้นะครับเอามาเดิน vlog แบบนี้เนี่ยเราไม่ต้องเอื้อมมือไปกดที่ปุ่มชัตเตอร์ครับเรากดที่ข้างหน้าตรงนี้ก็สะดวกมากขึ้น ส่วนในเรื่องของการป้องกันการสั่นไหวตอนนี้พี่ใหญ่เปิดการสั่นเป็นตัว Standard อยู่ ก็ลองดูว่าการสั่นของเขาออกมาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวไมโครโฟนที่ใช้ครับ ตอนนี้ใช้เป็นไมค์หัวกล้องเลย ก็คือไมค์ built-in ในตัวของเขา ซึ่งเป็นระบบเสียงแบบ โอ โซ Audio เป็นเทคโนโลยีของโนเกียตอนนี้เนี่ยเลือกทิศทางการรับเสียงก็คือเป็นทิศทางการรับเสียงด้านหน้ากล้อง ลองฟังดูว่าคุณภาพของเสียงออกมาเป็นยังไงบ้าง ในแง่ของการใช้งานนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้ากล้องตัวนี้เองเนี่ยถือว่าเป็นกล้องตัวหนึ่งที่ค่อนข้างคล่องตัวนะ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ แล้วก็พี่ใหญ่ว่าการจับถือเองเนี่ยก็ทำออกมาได้ดี เลนส์ kit ที่ให้มาก็ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ครับ ช่วงมาตรฐานอยู่แล้ว แล้วตัวนี้เป็น เอฟ สี่ ตลอดช่วงด้วย เพราะฉะนั้นในแง่ของการใช้งานก็ถือว่าค่อนข้างคล่องตัวเลยครับ คือตัวเดียวจบนะฮะอ่ะลองดูแล้วกันว่าไฟล์วิดีโอ ระบบกันสั่น และก็เรื่องเสียงของกล้องตัวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับการใช้งานจริงครับ เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองเจ้าตัวกล้อง Nikon ZR มาพักใหญ่ๆเนี่ยเรียกว่าเขาเป็นกล้อง Cinema ตัวหนึ่งที่ประทับใจมากๆครับ ยิ่งถ้าเทียบกับราคาค่าตัวของกล้องเขาเองเนี่ยกล้าบอกว่ากล้องตัวนี้คุณตัดสินใจได้ไม่ยาก อันนึงเองที่หลายๆคนห่วงนะครับ ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของความร้อน ซึ่งตรงเนี้ยต้องตอบตรงๆ ถามว่ากล้องตัวนี้ร้อนไหมคำตอบคือร้อนครับ แต่ว่าเวลาที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ร้อนจนตัด คือกล้องตัวนี้เองเนี่ยต้องบอกว่าเขาไม่มีพัดลมระบายในตัวนะครับ แต่ว่าเขาจะใช้เป็นระบบ Heat Sink ระบายความร้อน ซึ่งข้อดีก็คือว่าระบบแบบเนี้ยเวลาที่เราใช้งาน มันจะไม่มีเสียงพัดลม ไม่มีเสียงมอเตอร์มากวนใจเรา ก็ตัดปัญหาในเรื่องของเสียงรบกวนออกไปได้ เท่าที่พี่ใหญ่ได้ลองใช้งานจริงนะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนที่เอามาถ่ายเป็น โฟร์ เค แล้วก็ถ่ายกลางแดดยาวๆเนี่ยเขาร้อนครับ แต่ว่าไม่ตัดนะฮะ ก็เรียกว่าร้อนในระดับหนึ่ง อีกจุดหนึ่งที่อยากจะให้มีแล้วก็แอบหวังว่าในอนาคต Nikon อาจจะออกเฟิร์มแวร์มาเพิ่มเติมสำหรับกล้องตัวนี้ ก็คือในเรื่องของการที่ว่ากล้องตัวนี้เขายังบันทึกลง เอส เอส ดี โดยตรงไม่ได้นะครับ คือเขาจะบันทึกลงการ์ด เพราะฉะนั้นใครที่สงสัยว่าอ่ะ RAW ไฟล์หรือว่าไฟล์หนักๆ ไฟล์โหดๆของเขาเองเนี่ยบันทึกลงการ์ดได้ไหมบันทึกลงการ์ดได้ครับ เพราะว่าเขายังต่อ เอส เอส ดี ไม่ได้ การบันทึกไฟล์ทุกอย่างจะทำลงในตัวการ์ด ซึ่งพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าใช้เป็นการ์ด ซี เอฟ Express ครับ เพราะถ้าคุณใช้เป็น Micro เอส ดี ยังไงก็ทำงานไม่ทันแน่ๆ แล้วก็เวลาเลือกซื้อตัว ซี เอฟ Express นะ พี่ใหญ่แนะนำว่าซื้อ speed แรงๆ ซื้อสเปคดีๆไปเลยครับ ซื้อทีเดียวจบ เราใช้งานได้ยาวๆ ในส่วนอื่นเองเนี่ยก็ต้องเรียกว่าเจ้าตัวกล้อง Nikon ZR ตัวนี้เขาให้มาสุดทุกอย่างแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวไฟล์วิดีโอ เรื่องของสีที่ได้ เรื่องของเทคโนโลยีของ RED ที่ใส่มาแบบไม่มีกั๊ก แล้วก็เรื่องของการถ่ายภาพนิ่งถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้ในระดับหนึ่งแต่อย่างที่บอกว่ากล้องตัวนี้เองเขาเป็นกล้อง Cinema เพราะฉะนั้นในเรื่องของภาพนิ่งอาจจะไม่เน้นเท่าไหร่ กับราคาค่าตัวของกล้องบ้างครับ กล้องตัวนี้เองเนี่ย body ของเขาจะอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแป ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หรือถ้าเป็นชุด kit พร้อมเลนส์ตัวนี้ก็คือเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ เอฟ สี่ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็เรียกว่าเป็นกล้อง Cinema พร้อมเลนส์ในราคาไม่ถึงแสน แถมมีเทคโนโลยีแล้วก็เด็ดที่สุดก็คือโลโก้ของ RED ติดมาด้วยครับ อันนี้ยังไงก็คุ้มสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องวิดีโอไฟล์ดีๆ ใช้งานได้ตั้งแต่มือใหม่หัดถ่ายวิดีโอ มือใหม่หัดไลฟ์มือใหม่หัดปั้นช่องไปจนถึงมืออาชีพที่ทำงานในระดับของกองถ่าย หรือว่าทำงาน Cinema ตัวกล้อง Nikon ZR ตัวนี้พี่ใหญ่ว่าตอบโจทย์สุดๆครับ และสำหรับใครที่สนใจกล้อง Nikon ก็สามารถเข้ามาลองจับเข้ามาลองเล่นได้ที่ร้าน BIGCAMERA กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศครับ เพราะตอนนี้ BIGCAMERA ก็เป็นหนึ่งในตัวแทนจำหน่ายกล้อง Nikon อย่างเป็นทางการ มั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้กล้องได้เลนส์ที่มีคุณภาพ รวมถึงมาตรฐานบริการดีๆ จาก BIGCAMERA แล้วพบกับ Nikon ที่ BIGCAMERA ครับ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางการติดต่อสื่อสารของ BIGCAMERA ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube TikTok แล้วก็ Instagram เพื่อที่คุณจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆ เกี่ยวกับกล้องแล้วก็การถ่ายภาพครับ ในตอนนี้พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ